สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมคลิป random ในวันนี้นะคะ คลิป random เป็นคลิปพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ใช่เป็นพลังงานของท่านใดท่านหนึ่ง อย่าอินอย่านอยกับหน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้อ่านให้ท่านนะคะ สำหรับวันนี้ผู้อ่านจะมาทำหัวข้อการงานนะคะ หน้าไพ่ที่ผู้อ่านเปิด บางครั้งอาจจะตรงไม่ตรงเลยหรือตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าท่านคิดว่าผู้อ่านเปิดไพ่แล้วไม่ตรงกับท่าน ไม่ใช่ไม่โดน ท่านสามารถเลื่อนผ่านไปชมคลิปอื่นๆได้เลยนะคะ ส่วนท่านใดคิดว่าโอเคใช่เลย สามารถรับชมเป็นเพื่อนกับผู้อ่านจนจบได้นะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ผู้อ่านใช้ไพ่2สำรับนะคะ Self-Care กับไพ่แสงสุขนะคะ เดี๋ยวเรามาใช้ไพ่แสงสุข เปิดดูเรื่องราวการงานของเพื่อนๆนะคะ ผู้ที่เข้ามาชมคลิปวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ขออนุญาตครูครูอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของผู้ที่เข้ามารับชมคลิป random ในวันนี้ ขออนุญาตครูครูอาจารย์ เทวดาประจำตัวของผู้เข้ามารับชมคลิป random ในหัวข้อการงานวันนี้นะคะ ผู้อ่านขออนุญาตสับไพ่ค่ะ ไม่อินไม่นอยกับหน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้เปิดนะคะ ท่านไม่สามารถนำหน้าไพ่ไปประกอบการใช้ชีวิตประจำวัน ตัดสินใจในการใช้ชีวิตของท่านนะคะ หน้าไพ่ทำได้แค่เพียง มาเตือนหรือมาบอกในสิ่งที่ท่านคาดคิดไม่ถึง เทวดานางฟ้าประจำตัวท่าน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มาดลบันดาลให้ท่านได้มาพบกับคลิปนี้ แล้วก็มาเตือนเรื่องราวบางอย่าง ในหัวข้อของงานนะคะ ไม่อินไม่นอยกับหน้าไพ่นะคะ ชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่กัน มีทั้งหมด 5 ใบนะคะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ไม่ได้ยาวมาก เพราะว่าจำนวนไพ่ที่เปิดก็แค่5ใบเอง แล้วก็ เหมาะสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลามาก แล้วก็อยากดูเพื่อความบันเทิง อยากเช็คดูว่าเอ๊ะวันนี้ การงานของเราเป็นยังไงบ้างเนาะ เทวดาประจำตัวนางฟ้าประจำตัวอยากจะแนะนำอะไรเราบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่อินไม่น้อยนะคะ พร้อมยังคะ หน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้เปิดวันนี้นะคะ ตัวตนของท่าน ตอนนี้การงานของท่านติดขัดอยู่หรือเปล่าคะ งานของท่านไม่ราบรื่นเลย ท่านอาจจะ มีปัญหาเกี่ยวกับงานอยู่นะคะ ในช่วงนี้ อาจจะ ขัดแย้งอยู่กับ เพื่อนร่วมงาน ขัดแย้งกับเวลาในการทำงานก็ได้ หรือขัดแย้งกับบุคคลในครอบครัวของท่าน ที่ เป็นอุปสรรคทำให้ท่านน่ะไม่สามารถทำงานได้อย่างราบรื่นเป็นไปได้นะคะ ลองทบทวนตัวเองดูว่าตอนนี้ท่านเป็นไปอย่างหน้าไพ่ที่ผู้อ่านได้เปิดหรือเปล่า ท่านมีความ ไม่ราบรื่นกับการงานเพราะอะไรบ้าง ลองดูนะคะ ที่ผ่านมางานการทำงานของท่านนะคะ ท่านน่ะ จะมีผู้ใหญ่ ที่เอาใจใส่ท่านอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้าน หรือผู้ใหญ่ในที่ทำงาน เขาคอยดูแล คอยเอาใจใส่ คอยสอดส่องกับตัวท่านมาก ผู้ใหญ่ในที่นี้หมายถึงคนที่มีอายุมากกว่าท่านนะคะ อาจจะเป็น หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานที่มีอายุมากกว่าท่าน หรือคนในครอบครัว ที่มองท่าน ว่าท่านยังเป็นเด็กน้อย ยังเป็นเด็ก ที่ต้อง คอยเอาใจใส่คอยดูแล คือมองเป็นเด็กนะคะ ผู้ใหญ่เหล่านั้นก็เลยต้องดูแลท่าน ให้ความช่วยเหลือ ให้คำแนะนำ แล้วก็ส่วนตัวท่านเองน่ะ ท่านก็รู้ตัวนะคะว่าตัวเองน่ะ ทำงานยังไม่เก่ง ทำงานยังไม่คล่อง แต่ท่านก็ กำลังเรียนรู้ กำลังศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่ ท่านก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ในเมื่อเราทำงานไม่เก่งใช่ไหมคะ เราก็ต้องเรียนรู้ศึกษางานเพิ่มขึ้น บางครั้งบางเวลาท่านก็จะแอบศึกษางานกับคนที่เขา ผ่านประสบการณ์ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำงานด้วยกันหรือทำงานอยู่ข้างนอก นอกหน่วยงานที่ท่านทำงานอยู่ ท่านก็แอบมองแอบศึกษาเขาโดยไม่ให้เขารู้ตัวว่า คนคนนั้นเขาเก่งเพราะอะไร เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเพราะอะไร ท่านก็พยายามคอยดูคอยศึกษาว่าเขาใช้วิธีการในการดำเนินการทำงานยังไง เขาถึงได้ประสบความสำเร็จ นี่คือตัวท่านนะคะ ที่ผ่านมา ส่วนตอนนี้นะคะ งานของท่านก็ยังไม่ราบรื่นใช่ไหมคะ ยังมีปัญหามีอุปสรรค ท่านก็เลย พยายามที่จะหาคน คอยดูคน มาให้ความช่วยเหลือ อย่างถ้าท่านเป็น หัวหน้างาน ท่านอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของเวลา เคลียร์งานไม่ลงตัว เพราะบางครั้งสภาวะของครอบครัวอาจจะมาทำให้ท่านมีปัญหาในลักษณะของท่านอาจจะมีภาระของครอบครัวเยอะ ทำให้งานของท่าน drop ลงมา ท่านก็กำลัง มองหาตัวช่วย ตัวช่วยที่ดีของท่านก็คือเพื่อนร่วมงานลูกน้องบริวารของท่านนั่นแหละ ท่านก็กำลัง คอยดูอยู่ว่า งานของท่าน ที่มีอุปสรรคอยู่ ท่านก็จะได้ แจกแจงงานให้กับ ลูกน้องให้กับเพื่อนร่วมงานให้ช่วยเหลือท่านในเรื่องของอุปสรรคของท่านปัญหาของท่านอยู่ในณตอนนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับท่านที่เจอปัญหาอาจจะไม่ได้ เป็นเรื่องของเวลาอย่างเดียว อาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงานก็ได้นะคะ อาจจะ ขัดแย้งกัน ซึ่ง ความขัดแย้งของท่านเนี่ย มันจะเป็นการแก้ปัญหาได้ เพราะว่า เนื่องจากว่าท่านน่ะ เป็นคนที่ มองโลกในแง่ดี มีความจริงใจ กับเพื่อนร่วมงาน แต่ ปัญหาที่มันมีก็คือความจริงใจของเรานี่แหละ มันทำให้ เราน่ะโดนเอาเปรียบ จากคนที่ใช้ความจริงใจของเราน่ะ มาเอาเปรียบกับเรา บางครั้งเรามีผลงานอะไรอย่างนี้ค่ะ มีความคิดอะไรดีๆเกี่ยวกับเรื่องงาน ผู้คนเหล่านั้นเพื่อนร่วมงานเหล่านั้นเขาก็นำผลงานของท่านไปใช้จ้อยเลย ด้วยความที่เราเป็นคนยังไงคะ เปิดเผยจริงใจ ดังนั้น จากหน้าไพ่เนี่ยนะคะ ที่ผู้อ่านได้เปิดมาเนี่ย ในการคบหา ผู้คนโดยทั่วไป ในการคบหาเพื่อนร่วมงาน จากหน้าไพ่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของท่านก็อยากจะเตือนให้ท่านน่ะ ให้ระวังการเอาเปรียบ การโดนเอาเปรียบ เนื่องจากท่านเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี ท่านจึงโดนเอาเปรียบอยู่เสมอ ท่านก็อยากจะแนะนำ ให้ท่านน่ะ ทำงานอย่าประมาท ทำงานให้ เวลาจะทำโครงการหรืองานอะไรใดๆก็ให้คิดอย่างรอบคอบ แล้วก็ให้ระวังตัว อย่าไว้ใจใครจนเกินไป แล้วก็ ให้ใช้สติ และให้ใช้ความรอบคอบให้มากกว่าเดิม ดูจากหน้าไพ่ปัญหาของท่านคือ ท่านจะโดนเอาเปรียบ ดังนั้น เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของท่านก็อยากแนะนำให้ท่านรอบคอบไม่ประมาทแล้วก็ ใช้สติให้เยอะๆกับการงานที่ท่านทำค่ะ หน้าไพ่วันนี้ก็ ถือว่าดีงามมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้ใหญ่ คอยดูแลคอยห่วงใยท่านอยู่คอยสนับสนุน คอยช่วยเหลือท่านอยู่อย่างดีเลยนะคะสำหรับหน้าไพ่วันนี้ แล้วก็ ด้วยความเป็นตัวตนของท่านที่ถึงแม้ว่าเราจะไม่เก่งในเรื่องของการงานท่านก็ยังต้องศึกษาเรียนรู้ท่านจะไม่อยู่นิ่งอยู่เฉยท่านก็ปรับปรุงตัวเองอยู่ตลอดเวลาเป็นหน้าไพ่ที่ดีงามมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เทวดานางฟ้าประจำตัวของท่านอยากจะแนะนำ ให้ท่าน ได้ดำเนินการใช้ชีวิต ในเรื่องของ การทำงานยังไงบ้าง จากงานที่เราเจอกันประจำวันทุกวัน เจอภาระเจออะไรเยอะแยะมากมายลองดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวของพวกเรา อยากจะแนะนำท่าน ให้ปฏิบัติตัวยังไงบ้างเพื่อเป็นการ ผ่อนคลาย ผ่อนคลายจากความตึงเครียดในการ ทำงานทุกๆวัน อย่างวันนี้ที่ท่านมาเจอ คลิปวันนี้ก็น่าจะเจอปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับงาน หรือเจอมาแล้วผ่านมาแล้ว ดูซิว่า เทวดานางฟ้าประจำตัวของท่าน อยากจะให้ท่านได้ ดำเนินชีวิตยังไงบ้าง เพื่อผ่อนคลายนะคะ self-care เป็นอะไรที่แนะนำ สิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวผู้อ่านจะเปิดไพ่จำนวน3ใบนะคะ ดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะแนะนำอะไรท่านบ้าง ใบที่1 37 Music ใบที่2 Burning Brown อุ้ยขอโทษค่ะ ใบที่34 Masses เดี๋ยวเรามาดูความหมายกันทีละใบว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้าประจำตัวท่านอยากจะแนะนำอะไรกับท่านบ้างนะคะ จากหมายเลข37 Music นี่ค่ะ ก็คือ ให้ท่านไปผ่อนคลายกับเสียงเพลง ท่านอาจจะเล่นดนตรีได้ ท่านก็ลองใช้ชีวิตกับการ เล่นดนตรี หรือไม่ก็ไปฟังเพลงเพราะๆเพื่อผ่อนคลาย อารมณ์นะคะ ดนตรีเป็นสิ่งที่ ช่วยให้พวกเราผ่อนคลายได้ ดีมากนะคะ ถึงจะไม่ออกไปฟังเพลงข้างนอก เราก็เปิดเพลงในบ้าน ก็ได้เป็นการผ่อนคลาย เปิดเพลงที่เราชอบไงคะ ไม่จำเป็นต้องชอบเหมือนใคร เราชอบเพลงอะไรเราก็เปิดไป ทำงานบ้านไป หรือไม่ก็พักผ่อนเลย อาบน้ำ กินข้าวอาบน้ำ แล้วก็นอนฟังเพลง ก็เป็นการผ่อนคลายได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ซึ่งผู้อ่านก็ชอบเหมือนกัน ต่อไป Burning Burning Boritan เป็นพิธีกรรมบูชาไฟ อันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลบางท่านซึ่งปฏิบัติอยู่แล้วก็ <coughs> ให้รื้อพิธีกรรมนี้ออกมาอีก ได้เลย เพราะว่าบางคนอยู่ในทางของเขาแบบนี้นะคะ ก็ เทวดานางฟ้าก็ให้ท่านทำสิ่งนี้ได้ต่อไป เพื่อเป็นการผ่อนคลายนะคะ สุดท้าย Masses ก็คือ เป็นการนวดค่ะ เป็นการนวด Masses Massage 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 ผู้อ่านก็อ่านไม่เก่งนะคะ เรื่องภาษาอังกฤษ ก็คือการนวด ไปนวดแผนโบราณนะคะ จะผ่อนคลายมากๆเลย ผู้อ่านเคยทำนะคะ ไปนวดแล้วสบายตัวมากเลยค่ะ บางครั้งเราทำงานเครียดๆได้ไปนวดมันก็ผ่อนคลายได้ด้วยนะคะ นั่งนานๆก็นวดได้ผ่อนคลายได้ด้วยค่ะ ยืนเดิน <coughs> เขาก็พวกหมอนะคะ หมอแผนโบราณนะเขาสามารถ จับ เส้นจับจุดเราได้นะคะทำให้เราได้ผ่อนคลาย เป็นสิ่งที่ดีงามมาก อันนี้ผู้อ่านก็ชอบนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ ผู้อ่านได้อ่าน คลิป random ในหัวข้อการงานจบลงไปแล้วนะคะ สำหรับ หน้าไพ่ที่อ่านท่านใดชอบหรือโดนใจก็สามารถนำกลับไปได้เลยนะคะ ส่วน อ่านแล้วไม่ชอบไม่โดนก็วางไว้ที่นี่นะคะ ไม่ต้องนำกลับไป วันนี้ขอบคุณนะคะ ที่ท่านได้ติดตามชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ